สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้คือกันแดดตัวใหม่ของนัชชานั่นเองนะคะ Daily Sunblock นะคะ ตัวนี้จะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้คือบอกเลยว่าป้องกันแสง ยู วี นะคะ แล้วก็ป้องกันแสงจากหลอดไฟแสงจากโทรศัพท์ด้วยนะคะ ตัวนี้คือดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพามาดูเนื้อของกันแดดของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงหลายคนแบบอยากเห็นเนื้อมากเลย วันนี้ก็เลยจะเอาเนื้อมาให้ดูนะคะ ทุกคนดูนะคะ เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ ออกสีขาวครีมนิดนึง เห็นไหมคะสีขาวครีมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเวลาทาลงไปที่ผิวทุกคนจะรู้เลยว่า อื้อหือ มันสุดยอดมากๆ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีซิลิโคนนะคะ ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้คือไม่อุดตันผิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ confirm เลยนะคะ ที่สำคัญคือป้องกันฝ้าใหม่นะคะ ฝ้าเก่าก็จางหายด้วยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมทุกคนคือกลิ่นหอมมาก พอทาลงไปนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าผิวมันจะ bright ขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ผิวจะสว่างขึ้นมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความต่างไหม เมื่อกี้ยุ้ยทาไปนิดเดียวเองนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้ออีกนิดนึง ทุกคนดู ดูเนื้อนะคะ เนื้อนี่มันจะมันจะฉ่ำวาวนิดนึงนะ มันจะไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งนะ ผิวหน้าจะชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็จะป้องกันแดดได้ดีมากๆเลย ทุกคนเดี๋ยวทาให้ดูอีกรอบนึง คือชอบมากๆเลย กลิ่นหอมละมุนนะคะ และที่สำคัญคือมันไม่แพ้มันไม่อุดตันเนี่ยแหละ คือกันแดดที่ตามหาทุกคนเห็นความต่างไหมคะ มันใสขึ้นน่ะ แต่ว่ามันไม่อุดตันน่ะ มัน มันดีมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้ลองใช้มากๆนะคะ ตัวนี้เราจะปล่อยกันประมาณ กลางเดือนกันยานะคะ รออุดหนุนกันได้เลย รอใช้กันได้เลยนะคะ ตัวนี้สำหรับกันแดดนัชชาของเรานะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สองหลอด ห้าร้อย บาท ห้าหลอด หนึ่งพัน บาท สามารถคละได้กับเซรั่มของเราเนี่ยนะคะ โอเคค่ะ